เป็นตัวต้นแบบนะครับ โปรโตไทป์นะครับ ปะการังเทียมน้ำตื้นนะครับ นี้เรามาซื้ออิฐก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน Tiny Man and the Sea นะครับ YouTube Channel แนว Eco YouTuber สายกินนะครับ ผมเอรักเลปานนะครับผมวันนี้ ก็จะพาเพื่อนๆมา ดูวิธีการทำ อะไรบางอย่าง ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ศึกษาเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งศาลเสด็จเตี่ยนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่มีการทำกิจกรรมบอกรักทะเลปานไปนะครับ ใน อี พี ที่สองนะครับ ลองไปดูนะครับผม โอเคครับ อันนี้นะครับคือของที่เราต้องใช้นะครับในการทำเจ้าเจ้าของสิ่งนี้นะครับผม ก็คืออันนี้คือเรียกว่าอิฐบล็อกนะครับ อิฐบล็อกเป็นอิฐช่องลมรูปไข่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ ตัวสำคัญนะครับ ก็คือเป็นกาว เขาเรียกว่ากาวซีเมนต์นะครับ หรือว่า เรารู้จักกันในนามของ กาวปูกระเบื้องนะครับผม ก็เราจะใช้ทั้งหมดนี้นะครับผม ทำ เอ่อเราเรียกว่า ปะการังเทียมนะครับ ก็คือวันนี้จะมา DIY กันนะครับผมทำปะการังเทียมแบบบ้านๆนะครับผม แต่ว่าเราสามารถใช้งานได้จริงนะครับผม เพราะเราทดลองดูแล้วนะครับตอนนี้มีหลายคนถามมาว่าเอ้ยมันมันทำยังไงนะครับ ก็เลยมาทำให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันครับผม อิฐพร้อมนะครับ นะครับ เราจะมาวางซ้อนกันอย่างนี้นะครับ อันนี้หนึ่งชั้นนะครับ อันนี้คือสองชั้นหนึ่งสองสองชั้นนะครับ เป็นหนึ่งชุดนะครับผมอันนี้สำรองนะครับ อันนี้วางเป็นรูปแบบเป็นโครงร่างก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องผสมปูนนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาต่อกันนะครับตรงนี้ต้องทาปูนด้วยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เราต้องทาปูนนะครับ ปูน ปูนที่เราซื้อมานะครับ ผมทาเพื่อให้ยึดระหว่างอิฐกับอิฐติดกันนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ เรามาผสมปูนกันนะครับ เพื่อเตรียมใช้ในการ ยึดติดตัวอิฐนะครับผม เพื่อให้เป็นรูปของปะการังเทียมนะครับ ก็มาผสมปูนกันเลยครับ หนึ่งถุงเนี่ยทำได้ประมาณสามชุดนะครับ นี่นะครับปูน เดี๋ยว เราผสมด้วยน้ำเลยนะครับ ค่อยๆผสมทีละน้อยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมันเหนียวไปหรือข้นไปเราค่อยเติมได้นะครับ คน ต้องคนให้มัน เข้ากันนะครับ แล้วก็ให้เนื้อปูนเนี่ยมัน เหลว ประมาณเป็นคล้ายๆกับพวกซิลิโคนนะครับนะครับ ซิลิโคนที่ใช้ยากระจกอะไรเงี้ยครับยาแนวกระจก ก็คนอยู่ประมาณอ่า ประมาณสิบนาทีนะครับผมให้มันเหลวนะครับผม ผมไม่ใช่ช่างปูนนะครับ อันนี้ต้องต้องออกตัวก่อนเพราะว่า โดยประสบการณ์ก็ไม่มีประสบการณ์ทางด้านการทำช่างปูนหรือว่าช่างก่อสร้างมาก่อน แต่ว่าเราก็ทำตามตามที่เรา ทำมาใช้เองนะครับผม น่าจะได้แล้วครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวปูนได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอาไปก่อกันเลยนะครับผม ปูนได้แล้วนะครับ นั่งก่อน อันนี้เราได้หนึ่งชั้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นการก่อเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวพอเราก่อสองชั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมา เอาปูนนะครับ เนื้อปูนมาฉาบนะครับ ตามรอยต่อเพื่อความแข็งแรงนะครับ ตอนนี้เราทำไปได้หนึ่งชั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำอีกชั้นหนึ่งนะครับ คือชั้นแรกเนี่ยมีสี่ก้อน เดี๋ยวชั้นที่สองอีกสี่ก้อนนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวเราเราทำสองชั้นเนี่ยมันก็จะได้สูงประมาณสักเกือบเกือบสี่สิบเซนนะครับผม ซึ่งเป็นขนาดที่กำลังเหมาะเลยนะครับผม แล้วก็ไม่หนักจนเกินไปที่จะยกนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำต่ออีกสองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ลุยเลยครับ เราเอาปูนนะครับ ลงขอบล่างก่อนนะครับผมแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาอิฐวางซ้อนข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความแข็งแรงครับ ตอนนี้เราได้สองชั้นแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรารอให้เขาเซตตัวนิดนึงนะครับผมพอแห้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ ฉาบปูนทับอีกทีหนึ่งนะครับในบริเวณรอยต่อนะครับ บริเวณขอบนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราต้อง เอาปูนนะครับ ฉาบตามรอยขอบนะครับ นะ เพื่อความแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในเราก็ต้องเอาปูนฉาบฉาบทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไป ฉาบเก็บงานกันนะครับใกล้เสร็จแล้วครับอีกนิดหน่อยนะครับไป บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับผม บางทีถ้ามืออาชีพเห็นอาจจะดูขัดหูขัดตานะครับ อันนี้มันเป็นงานที่เราเรียกว่า DIY นะครับ ก็เพื่อใช้งานนะครับ ตัวปะการังเทียมเนี่ยก็จะช่วยให้ พวกสัตว์น้ำนะครับต่างๆเข้ามา หลบภัยมาอยู่อาศัยนะครับ มาแพร่ขยายพันธุ์นะครับ โอเค พอได้ไหมครับ ก็อันนี้ถือว่า เกือบสมบูรณ์แล้วนะครับผมผมก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ก็ปิดจ็อบนะครับ สำหรับปะการังเทียมลูกนี้นะครับ เพื่อที่จะนำไปทำเป็น บ้านปลาหญ้าทะเลเทียมนะครับผม เราก็จะได้ปะการังเทียมนะครับมาหนึ่งลูก น้ำหนักประมาณเกือบเกือบห้าสิบกิโลกรัมนะครับสี่สิบกว่าๆนะครับผม ก็สำหรับคนสองคนนะครับ ยกได้สบายนะครับ เพราะเวลาเรายกเรายกเข้าไปที่ทะเลนะครับ ก็ไกลพอสมควรนะครับ คือตัวนี้ครับผมคิดว่า คือผมไม่ใช่ช่างนะครับผมก็ยังทำได้ ใครๆก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับผมเผื่อว่าที่อื่นเนี่ยอาจจะเอาไปใช้นะครับ ในการทำฟื้นฟูระบบนิเวศทะเลชายฝั่งได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ร่วมกันนะครับ ส่วนอันเนี้ยคิดว่า เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆนะครับ คิดว่ากิจกรรมข้างหน้าเนี่ยที่มีการบอกรักทะเลปานเนี่ยประมาณต้นต้นปีหน้านะครับผม น่าจะทำให้ได้สักประมาณหนึ่งร้อยลูกนะครับหนึ่งร้อยชุดแบบนี้ครับผมก็เผื่อว่าใครอยากสนใจมาทำด้วยกันก็แวะมาได้นะ ก็สำหรับ Tiny Man and the Sea นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับ Tiny Man and the Sea YouTube Channel แนว Eco YouTuber สายกรีนนะครับ บ๊ายบาย